ค่ะสวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ฐิติพรจตุพรพิพัฒน์ค่ะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากนะคะ ก็ จะมาสอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายใหม่นะคะที่เกี่ยวข้องกับงานการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมหลักสูตรปฐมพยาบาลและปฏิบัติการการแพทย์ขั้นพื้นฐานนะคะและในเรื่องของเพิ่มเติมเนื้อหาเพิ่มเติมของเกณฑ์ใหม่นะคะ ค่ะสำหรับเค้าโครงเนื้อหานะคะที่จะพูดในวันนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสองเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของหลักการทั่วไปของพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของประกาศคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินค่ะเรื่องของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวกับการกำกับดูแลหน่วยปฏิบัติการการแพทย์นะคะซึ่งจะเป็นประกาศตัวใหม่ที่ออกออกมาแล้วก็มีผลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของพวกเราทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับ เนื้อหาของพรบการแพทย์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะจริงๆแล้วจะประกอบไปด้วยห้าหมวดแล้วก็กับหนึ่งบทเฉพาะกาลด้วยกันทีนี้ในส่วนทั้งทั้งห้าหมวดทั้งห้าหมวดเนี่ยพี่อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะพูดเฉพาะในเรื่องของหมวดที่สามนะคะก็คือเรื่องของปฏิบัติการฉุกเฉินซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะมีความเกี่ยวข้อง กับพวกเราทุกคนนะคะทีนี้ในส่วนของหลักการของพรบการแพทย์ฉุกเฉินจริงๆแล้วเนี่ยจะกล่าวถึงในทั้งในเรื่องของ การปฏิบัติการฉุกเฉินนะคะที่แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้ปฏิบัติการเรื่องของหน่วยปฏิบัติการนะคะแล้วก็หลักการในการปฏิบัติการฉุกเฉินแล้วก็มาตรา ยี่สิบเก้า และและมาตรา สามสิบ นะคะที่ตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับประกาศตัวใหม่ที่ออกมานะคะตามที่พี่ได้เกริ่นนำไปนะคะทีนี้ในส่วนของมาตรา ยี่สิบเก้า นะคะที่ที่ได้ออกมาใหม่ตรงนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของได้เขียนกำหนดไว้ว่ากพชเนี่ยมีอำนาจในการกำหนดเรื่องดังต่อไปนี้ ถามว่ากพชตัวตามตัวหนังสือสีแดงนะคะหมายถึงอะไรบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจอยู่หรือยังไม่รู้จักนะคะกพชก็คือคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดของในระดับประเทศที่จะประกอบไปด้วยทั้ง แพทย์ต่างๆพยาบาลผู้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินรวมถึงผู้แทนจากองค์กรส่วนภาคส่วนเอกชนแล้วก็จากส่วนท้องถิ่นนะคะที่จะเข้ามาเป็นบอร์ด ของกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินในระดับประเทศนะคะแล้วก็ซึ่งตรงตรงนี้นะคะตรงคณะกรรมการเองก็ได้มีประกาศที่จะเพิ่มเติมออกมาก็คือในเรื่องของประเภทเรื่องของอำนาจหน้าที่ขอบเขตต่างๆเรื่องของหลักเกณฑ์การปฏิบัติงานต่างๆนะคะแล้วก็มาตรฐานการปฏิบัติการฉุกเฉินนะคะที่ที่จะออกมานะคะแล้วก็ในส่วนของมาตรา สามสิบ เนี่ยเขียนไว้ว่า ให้กพชนะคะมีอำนาจในเรื่องของการกับกำกับดูแลให้ผู้ปฏิบัติการและก็หน่วยปฏิบัติการเนี่ยเป็นปฏิบัติการไปตามเงื่อนไขแล้วก็มาตรฐานที่ที่กำหนดไว้นะคะยกเว้นเฉพาะของผู้ปฏิบัติการที่เป็นผู้ประกอบทางด้านวิชาชีพและก็การสาธารณสุขซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากทำไมถามว่าทำไมต้องยกเว้นเป็นเพราะว่าตรงส่วนนี้เองเนี่ยทั้งในตัวของแพทย์เองแล้วก็พยาบาลเองตรงนี้เขาจะมีใบประกอบวิชาชีพนะคะซึ่งเขาสามารถประกอบวิชาชีพได้ตามได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเว้นละเว้นตรงส่วนนี้ไป ทีนี้เรามาดูในเรื่องของประกาศตัวประกาศเองนะคะที่ออกมาใหม่นะคะประกาศกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่และการกำกับดูแลหน่วยปฏิบัติการนะคะที่จะที่ออกมาใหม่นี้ซึ่งตรงประกาศตัวใหม่นี้เนี่ยมีผลตั้งแต่เริ่มใช้นะคะตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับเรื่องของเงื่อนไข หน่วยต่างๆเงื่อนไขหลักเกณฑ์เรื่องของการขึ้นทะเบียนนะคะ ในเรื่องของการขยายเวลาเพื่อขออนุมัติหน่วยนะคะเรื่องของการติดตามประเมินคุณภาพการปฏิบัติหน้าที่นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดที่ที่พูดถึงในเรื่องต่างๆนี้ค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้พี่สรุปเป็น concept ให้ฟังเนาะว่ามีประกาศตัวใหม่ออกมานะคะคือชื่อว่าประกาศตัวนี้นะคะแล้วก็มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกฎหมายตัวนี้เองนะคะก็จะไปเกี่ยวข้องแล้วก็มีผลกับในส่วนของหมวดที่สามนะคะอย่างอย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะ ทีนี้ ถามว่าแล้วพวกเรามีผลอะไรกับพวกเราบ้างนะคะในในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติงานในงานการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้นะคะตรงตรงหัวข้อของผู้ปฏิบัติการเองเนี่ยเขาก็ได้ระบุไว้ว่าหมายถึงบุคคลที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินตามที่คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินกำหนดนะคะก็คือพวกเรานั่นเองเนาะแล้วก็จะมีผลในเรื่องของ หลักสูตรในเรื่องของการฝึกอบรมนะคะที่ที่จะมีแก้ไขเพิ่มเติมนั่นก็เลยเป็นที่มาให้ เราจะต้องมาอบรมในกันในวันนี้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอบรมเปลี่ยนผ่านผู้ปฏิบัติการหรือว่าเรามาอบรมอัปเดตความรู้เพิ่มเติมขึ้นให้ให้เพิ่มเติมอีกแปดชั่วโมงนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่มาของการมาฝึกอบรมในวันนี้นะคะแล้วก็ส่วนของเรื่องของกฎหมายเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาที่พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะทีนี้ในเรื่องของปฏิบัติการฉุกเฉินนะคะก็จะมีนิยามเนาะในเรื่องของการปฏิบัติการว่าหมายถึงอะไรจริงๆแล้วก็คือว่าเป็นเรื่องของการบำบัดรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะทั้งนอกสถานพยาบาลและในสถานพยาบาลเนาะส่วนสำหรับหน่วยปฏิบัติการนะคะก็คือ หน่วยที่เราพวกเราขึ้นทะเบียนกันอยู่แล้วก็ที่เราสังกัดอยู่ตามกฎหมายประกาศตัวใหม่ตัวนี้ที่ออกมานะคะก็จะเห็นว่ามีผลว่า มีการจัดระดับเรื่องของระดับการปฏิบัติการแบบใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีประกาศตัวนี้ออกมาของเราจะเป็นถ้าหน่วย เอฟ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นหน่วยระดับเบื้องต้นใช่ไหมคะ แล้วก็หน่วย บี แอล เอส หรือ Basic ก็จะเป็นระดับพื้นฐาน แล้วก็ระดับ เอ แอล เอส ก็เป็นระดับสูงใช่ไหมคะ แต่ถ้าประกาศตัวใหม่ตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เรื่องของหน่วยปฏิบัติการ แล้วก็เรื่องระดับการปฏิบัติการออกมาเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ จากเดิมที่เรามี สี่ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็ปรับมาเป็นเหลือแค่ สาม ก็คือระดับพื้นฐานนะคะ แล้วก็ระดับสูง แล้วก็ระดับเฉพาะทาง ระดับพื้นฐานหมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงหน่วยที่เราดำรงอยู่ปัจจุบันนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราจะต้องมีการพัฒนานะคะ แล้วก็ ในเรื่องของคนเนาะ เรื่องผู้ปฏิบัติการ เช่น อาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์เองก็ต้องมาผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนี้ ก็คือหลักสูตรเปลี่ยนผ่านนะคะ แล้วก็หน่วยก็จะถูกปรับเป็นระดับระดับพื้นฐานโดยกฎหมายเองก็มีผลบังคับให้ว่าทุกหน่วยจะต้องมีพชภหรือพนักงานฉุกเฉินการแพทย์อย่างน้อยหนึ่งคนต่อหนึ่งหน่วยนะคะ อันนี้ก็จะต้องเป็นแผนในการพัฒนาหน่วยของเราให้เพื่อที่จะยกระดับให้เป็นหน่วยระดับพื้นฐานนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะในเรื่องของการอัปเดตเรื่องของหน่วย อันนี้พี่ก็จะพูดในลำดับถัดไป ส่วนระดับสูงระดับ Advanced ก็ยังเป็นยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ เอ แอล เอส ก็ยังเป็นโรงพยาบาลอยู่นะคะ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะมีเรื่องของระดับเฉพาะทาง ถามว่าคืออะไร ระดับเฉพาะทางในที่นี้ก็อย่างเช่น หน่วยปฏิบัติการ การส่งต่อผู้ป่วยด้วยอากาศยานหรือว่า Sky Doctor อันนี้นะคะเรียกว่าเป็นหน่วยระดับเฉพาะทางนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จังหวัดตากของเราก็จะมีอยู่หนึ่งหน่วยก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยเราเพิ่งได้ผ่านการตรวจรับรองแล้วก็รับการรับรองไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไปตามประกาศที่ที่เขากำหนดออกมาใหม่ตรงนี้นะคะ ก็เลยส่งผลให้เป็นแบบนี้ อันนี้ที่พี่เกริ่นนำไปในช่วงแรกนะคะสำหรับผู้ปฏิบัติการเองก็คือหมายถึงพวกเราทุกคนค่ะ พวกเราทุกคนเนี่ยที่ผ่านการอบรมมา สี่สิบ ชั่วโมงใช่ไหมคะ เดิมเนี่ยเราจะเรียกว่าพวกเราเนี่ยคืออาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ หรือภาษาไทยก็คือตัวย่อ อชพนะคะสำหรับภาษาอังกฤษก็คือ อี เอ็ม อาร์ นะคะ Emergency Medical Responder นะคะ ส่วนหลักสูตรของพชภหรือพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ก็คือที่เราใช้คำย่อว่า อี เอ็ม ที หรือว่า Basic อย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออันนั้นจะเป็นพชภก็จะเป็นอบรมหลักสูตร เก้าสิบ ชั่วโมงนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของเวชกิจฉุกเฉินเรื่องของพาราเมดิกอันนี้ก็จะเป็นอีกลำดับถัดไปนะคะ ทีนี้ตามกฎหมายใหม่เองจะเห็นว่าก็จะมีการจัดกลุ่มของกลุ่มผู้ปฏิบัติการใหม่นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือตามสไลด์นะคะ ก็คือกลุ่มแรกนะคะ ซ้ายมือก็คือกลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านปฏิบัติการฉุกเฉิน แล้วก็กลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านวิชาการ ผู้ปฏิบัติงานด้านปฏิบัติการฉุกเฉิน ก็คือพวกเราทุกคนที่ทำงานหน้างานเนี่ยค่ะ ส่วนทางด้านวิชาการก็อย่างเช่นพวกพี่ที่อยู่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ อยู่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน พวกนี้ก็จะเรียกว่ากลุ่มทำงานทางด้านวิชาการนะคะ ทีนี้ ในกลุ่มของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยด้านปฏิบัติการก็จะเห็นว่าแบ่งออกเป็นอีกสองกลุ่มด้วยกันก็คือหนึ่งกลุ่มวิชาชีพเนาะกลุ่มวิชาชีพก็ได้แก่พวกแพทย์พยาบาลต่างๆนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเห็นที่วงกลมสีแดงไว้ก็คือกลุ่มช่วยฉุกเฉินการแพทย์อันนี้ก็คือหมายถึงกลุ่มพวกเราทุกคนกลุ่มพวกของอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์อชพนะคะกลุ่มพวกพนักงานฉุกเฉินการแพทย์พชพ ต่างๆพวกนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตามประกาศที่ออกมาใหม่เนี่ย พวกท่านก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของช่วยฉุกเฉินการแพทย์นะคะอันนี้คือศัพท์ใหม่ที่ที่เราอาจจะอีกหน่อยเราจะได้ยินศัพท์พวกนี้นะคะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับเรื่องของ ผู้ปฏิบัติการนะคะก็อย่างที่อันนี้ก็ขยายความมาเนาะว่ากลุ่มช่วยฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยจะใครบ้างก็คือนชพนชพหมายถึงนักฉุกเฉินการแพทย์ก็คือพวกพาราเมดิกพวกนี้นะคะแล้วก็เวชกิจ อี เอ็ม ที ต่างๆแล้วก็รวมถึงพวกเราทุกคนอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะอันนี้คือแตกออกมาเป็นสาขาอาชีพให้ให้เห็นให้เห็นชัดขึ้นนะคะ สำหรับผู้ปฏิบัติงานตามข้อบังคับใหม่อันนี้ก็คือตามเกณฑ์เราจะเคยอาจจะเคยได้ยินมาแล้วคำว่ามมคชหนึ่งมคชหนึ่งก็คือย่อมาจาก มาตรฐานคุณวุฒิฉุกเฉินการแพทย์นะคะตัวนี้เองก็คืออพอประกาศตัวนี้ประกาศออกมาใหม่เนี่ยก็มีผลถึงในเรื่องของการกำหนดเรื่องของคุณวุฒิของผู้มีคุณสมบัติในการปฏิบัติการฉุกเฉินด้วยนะคะตรงนี้เองก็ จริงๆก็คือ เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะแล้วก็คุณภาพแล้วก็เกณฑ์อื่นๆเกี่ยวกับการฝึกอบรมเพิ่มพูนคุณวุฒินะคะของผู้ปฏิบัติการกลุ่มช่วยฉุกเฉินการแพทย์ก็คือกลุ่มของพวกเรานะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดออกมาว่า จะต้องมีการอบรมกี่ชั่วโมงบ้างมีเนื้อหาอะไรอย่างไรแล้วก็มีการทำข้อสอบผ่านข้อสอบแล้วก็คือได้รับใบประกาศนียบัตรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดออกมานะคะ ความสำคัญของมคชหนึ่งก็คือทำให้ผู้ปฏิบัติการเนี่ยมีคุณวุฒิที่เป็นไปตามไปไปตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาตินะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผู้ที่ได้รับใบประกาศนียบัตรเนี่ยก็จะได้รับรองคุณวุฒิตามกฎหมายเนาะแล้วก็จะจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการกำหนดคุณคุณวุฒิในเรื่องของ ว่าด้วยของระเบียบการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นนะคะในการกำหนดอัตราเงินเดือนต่างๆด้วยอันนี้ก็ในส่วนของผู้ปฏิบัติการที่อยู่ในส่วนของท้องถิ่นนะคะอันนี้อนาคตหากว่ามีการเปิดกรอบตำแหน่งโครงสร้างขึ้นมาตัวนี้ก็จะไปส่งผลให้เชื่อมโยงกันนะคะแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมความก้าวหน้ามั่นคงในสายอาชีพของผู้ปฏิบัติการนะคะ ทีนี้หากว่าต้องการเป็นผู้ปฏิบัติการจะต้องทำ ข้อบังคับใหม่จะต้องทำอย่างไรบ้างก็คือเข้ารับการอบรมตามเกณฑ์ที่เขากำหนดก็คือในวันนี้ที่ทุกทุกท่านเข้ามาได้รับการอบรมในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเข้ามามีส่วนในเรื่องของการอบรมแล้วอีกเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือหลังจากอบรมเสร็จพวกท่านก็ทำข้อสอบให้ผ่านตามเกณฑ์เงื่อนไขก็จะมีสิทธิ์ได้รับใบประกาศนียบัตรตามที่ คณะกรรมการได้กำหนดไว้นะคะ นะคะ อย่างที่ตามสไลด์นะคะ ก็คือประกาศนียบัตรจะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็คือท่านก็ต้องมาเข้าฝึกอบรม แล้วก็ทำข้อสอบนะคะ ให้ผ่าน แล้วก็ส่วนในเรื่องของการขึ้นทะเบียนนั้น ก็คือท่านขึ้นทะเบียนอยู่แล้วนะคะ ตรงส่วนนี้ ค่ะ ทีนี้หน่วยปฏิบัติการเองมีผลไหม ก็มีผลด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อประกาศตัวนี้ออกมาใช่ไหมคะ ก็ทำให้มีผลกับหน่วยปฏิบัติการด้วย ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกับอาจจะเคยเจอมาแล้วพบมาแล้วในเรื่องของการขึ้นทะเบียน รถพยาบาลต่างๆ ที่จะเห็นว่าช่วงหลังๆมาเนี้ย จะมีเอกสารหลักฐานหรือมีอะไรมากขึ้น มีการ ตรวจสอบมากขึ้น มี มีเอกสารเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นผลมาจากประกาศตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีเรื่องของ คู่มือต่างๆที่เกณฑ์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะอธิบายให้พวกท่านได้ทราบว่าเออที่มาที่ไปของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมาจากตรงนี้เองนะคะ ในเรื่องของประกาศแล้วก็ ใหม่ๆที่ที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ทีนี้สำหรับหน่วยปฏิบัติการนะคะ ก็ถ้าตามประกาศตัวใหม่นะคะ จะเห็นว่าหน่วยปฏิบัติการเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือกลุ่มของหน่วยปฏิบัติการ การแพทย์นะคะ แล้วก็หน่วยปฏิบัติการอำนวยการ ซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินชื่อนี้ค่ะ แต่ว่าอีกหน่อยเนี่ย จะใช้ชื่อนี้ตลอดนะคะ ก็คือถามว่าหน่วยปฏิบัติการอำนวยการคืออะไร จริงๆแล้วก็คือศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการนะคะ ตามที่เรามีเดิมอยู่เดิมทุกวันนี้ แต่ว่าตามประกาศกฎหมายใหม่ตัวนี้ก็จะแบ่งแบ่งออกเป็นระดับพื้นฐานระดับสูงแล้วก็ที่ปรึกษานะคะ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตามมาในอนาคตอย่างเช่นเรื่องที่อบจ.จะเป็นศูนย์สั่งการนะคะ ตรงนั้นบางบางท่านอาจจะสับสนว่าแล้วโรงพยาบาลศูนย์สั่งการโรงพยาบาลจะไปอยู่ที่ไหน จริงๆแล้วถ้าตามประกาศตัวนี้แล้วเนี่ยก็คือหน่วยบริการอำนวยการระดับสูงเนี่ยก็ยังเป็นโรงพยาบาลอยู่นะคะ แต่ว่าอบจ.เนี่ยที่เป็นหน่วยปฏิบัติหน่วย หน่วยศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการที่เป็นอบจ.เนี่ยตรงนี้ก็คือหน่วยปฏิบัติการอำนวยการระดับพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอนาคตที่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับของตัวของหน่วยพวกท่านเองนะคะ ก็ตรงนี้จะเห็นได้ว่า หน่วยปฏิบัติการการแพทย์แบ่งออกเป็นสาม ระดับใช่ไหมคะ ตามที่ได้เกริ่นนำไปสไลด์แรกๆนะคะ ของตัวท่านเองก็จะอยู่ในกลุ่มของระดับพื้นฐานนะคะ แล้วก็ระดับสูงก็ยังเป็นโรงพยาบาล ระดับเฉพาะทางก็จะเป็น เฉพาะทางมากขึ้น เฉพาะกิจมากขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็พวกท่านก็ของพวกท่านจะอยู่ในระดับพื้นฐานค่ะ ทีนี้ ในส่วนของสาระสำคัญของ ของตามประกาศนะคะ ที่พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีผลอย่างไรบ้างนะคะ ภายในหน่วยของท่านก็จะเห็นได้ว่า ประกาศเองก็กำหนดมานะคะว่าจะต้องมีผู้บริหารการแพทย์ฉุกเฉินนะคะหรือว่าหัวหน้าชุดเองตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นพชภนะคะอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วก็ต้องผ่านหลักสูตรผู้บริหารการแพทย์ฉุกเฉินของหน่วยระดับพื้นฐานที่ทางสพชจะมีการเปิดอบรมนะคะให้โดยมีค่าลงทะเบียนแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะคะแล้วก็อบรมหนึ่งวันในในระบบออนไลน์นะคะอย่างที่ท่านได้ได้ได้เคยเห็นผ่านๆมาอันนี้ตัวนี้เองก็จะเป็นเกณฑ์หนึ่งที่บังคับนะคะให้สำหรับทุกหน่วยเองก็จะต้องคนที่เป็นหัวหน้าชุดนะคะจะต้องผ่านการฝึกอบรมของหลักสูตรนี้ค่ะ ส่วนระดับผู้ปฏิบัติการหรือผู้ช่วยหัวหน้าชุดนะคะก็คือเป็นอชพที่ปฏิบัติงานในหน่วยนั้นๆนะคะสำหรับพนักงานขับรถนะคะก็ในหน่วยนะคะก็จะต้องมีเรื่องของใบใบขับขี่นะคะแล้วก็จะต้องเป็นอชพด้วยแล้วก็ผ่านการอบรมหลักสูตรพนักงานขับรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะของตามที่กระทรวงกำหนดนะคะ ส่วนบุคลากรสนับสนุนอันนี้ก็จะเป็นบุคลากรที่มาช่วยทำงานในเรื่องของธุรการในเรื่องของการจัดทำเอกสารต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเป็นอชพก็ได้นะคะแต่ในหน่วยนั้นๆก็จะต้องมีคนที่จะมาช่วยทำในเรื่องของเอกสารต่างๆธุรการต่างๆนะคะ ทีนี้ในเรื่องของยาเวชภัณฑ์นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์นะคะที่ว่าให้ดูว่าระดับพื้นฐานระดับสูงเฉพาะทางจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะทั้งในเรื่องของพาหนะเองเรื่องการสื่อสารเรื่องอาคารสถานที่นะคะสถานที่ก็จะต้องมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะสิ่งแวดล้อมปลอดภัยมีที่จอดรถพาหนะเพียงพอซึ่งตรงนี้ที่พูดมาเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของ การที่หน่วยระดับพื้นฐานทั้งหมดจะต้องได้รับการประเมินนะคะแล้วก็เพื่อที่จะขอรับการรับรองให้เป็นหน่วยระดับพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์แบบกว้างๆนะคะ นี้ถามว่าหน่วยระดับพื้นฐานเองของพวกท่านมีหน้าที่ทำอะไรบ้างก็คือก็ดำเนินเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางการแพทย์ขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ลำเลียงผู้ป่วยที่ความเสี่ยงต่ำหรือว่าความไม่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตรุนแรงนะคะก็คือคนไข้สีเขียวนั่นเองนะคะส่วนระดับสูงก็จะเป็น วิกฤตรุนแรงนะคะผู้ป่วยสีแดงสีชมพูนะคะ ทีนี้โดยสรุปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสไลด์นี้จะเป็นหน้าสรุปแล้วนะคะในเรื่องของ ข้อกฎหมายแล้วก็ ตามประกาศตัวใหม่ถามว่า ตัวตัวนี้เองนะคะถามว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยจะมีผลอะไรบ้างนะคะก็ตัวนี้เองก็ถ้าเกิดว่าหน่วยไม่ไม่ได้ถูกปฏิบัติตามเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการสั่งไม่รับรองมาตรฐานปฏิบัติการฉุกเฉินแล้วก็จำกัดจำกัดสิทธิ์ขอบเขตความรับผิดชอบแล้วก็ซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะถูกตามมาในเรื่องของ การงดสนับสนุนของการจ่ายเงินชดเชยนะคะในเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ในระดับจังหวัดนะคะเราก็อาจจะต้องมีการ แผนพัฒนานะคะของจังหวัดเราก็ในภายในปีปีหกหก หกเจ็ดนะคะเราหน่วยทุกหน่วยเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรับการประเมินแล้วก็เพื่อที่จะให้รับการรับรองนะคะเรื่องของ คุณภาพแล้วก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานของตามที่กฎหมายกำหนดนะคะคุณภาพของของหน่วยนะคะ โดยสรุปนะคะก็คือตามประกาศตัวใหม่นี้เองนะคะก็จะมีผลกับคุณสมบัติแล้วก็คุณลักษณะของผู้ปฏิบัติการนะคะแล้วก็หน่วยนะคะอย่างที่ได้ได้เกริ่นไปทั้งหมดเนาะแล้วก็เมื่อทุกท่านได้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนี้นะคะท่านก็จะได้ รับใบประกาศนะคะอชพซึ่งอนาคตเนี่ยใบประกาศเนี่ยก็จะมีอายุสามปีนะคะแล้วก็จริงๆก็ ซึ่งท่านจะต้องยื่นต่ออายุได้ทุกๆทุกๆสามปีนะคะซึ่งอันนี้สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลแม่ข่ายของหน่วยงานของอำเภอของท่านนะคะได้เลยซึ่งจริงๆเราสามารถยื่น เอกสารก่อนที่ใบประกาศจะหมดอายุได้ก่อนเก้าสิบวันนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านอาจจะลืมไปเลยไปไม่เป็นไรแต่ว่าจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะถ้าเกิดว่าใบประกาศท่านหมดอายุเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยก็จะทำให้ท่านหมดสภาพความเป็นอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้นะคะแล้วก็ พยายามอย่าให้ใบประกาศหมดอายุนะคะซึ่งก็จะได้ไม่ต้องมาอบรมใหม่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ก็จะเป็นเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะที่พวกท่านอาจจะสามารถดาวน์โหลดได้เพิ่มเติมนะคะเพื่อหาอ่านได้แต่ว่าเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนะคะก็จะมีในเรื่องของคู่มือแนวทางปฏิบัติการการแพทย์ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ คู่มือต่างๆว่าหน่วยจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างไรอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคู่มือเรื่องของปฏิบัติการรับรองรถนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พวกท่านก็เคยปฏิบัติกันมาอยู่ดั้งเดิมแล้วนะคะตรงนี้ก็สามารถยื่นผ่านโรงพยาบาลแม่ข่ายได้นะคะแล้วก็จะทำเอกสารส่งเข้ามาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ รูปเล่มในเรื่องของรวมกฎหมายเกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จะเนื้อหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าข้างในก็จะแบ่งแยกให้เป็น จัดเป็นหมวดหมู่ซึ่งอาจจะอ่านเป็นแยกอ่านเป็นเรื่องๆได้นะคะค่ะสำหรับ ในวันนี้นะคะก็เรื่องที่จะ นำเสนอกับพวกท่านก็ก็น่าน่าจะมีเนื้อหาประมาณนี้แต่ว่าหากว่าท่านใดมีข้อสงสัยนะคะหรือซักถามเพิ่มเติมก็อาจจะสอบถามกับ พี่เลี้ยงนะคะที่โรงพยาบาลแม่ข่ายได้ทุกท่านนะคะหรือสอบถามตรงมายังที่พี่ได้นะคะคือผู้รับผิดชอบงานการแพทย์ฉุกเฉินของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากนะคะก็ก็ยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะหรือว่าทุกหน่วยหรือว่าท้องถิ่นหรือหน่วย มูลนิธิสมาคมต่างๆที่จะขึ้นทะเบียนใหม่นะคะว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วก็จะต้องทำอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกฎหมายแล้วก็ประกาศตัวใหม่เนี่ยก็สามารถประสานงานแล้วก็ติดต่อมาโดยตรงได้นะคะค่ะสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ